สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆทำโจทย์ที่อาจารย์สั่งมาให้ใน Excel อย่างแรกเขาก็ต้องหาโจทย์หรือคิดโจทย์เองก่อนนะคะ อย่างแรกก็ต้องเปิดโปรแกรม Excel มาก่อน เราเปิดแล้วเราเปิดค้างไว้ เสร็จแล้วก็หาโจทย์ตัวอย่าง อันนี้จะให้ตัวอย่างไปนะคะ ตัวอย่างโจทย์ อืม ข้อมูล ชุดหนึ่ง มีดังนี้ มีเลข ยี่สิบสาม ห้าสิบเก้า สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง สามสิบสอง ห้าสิบ แปดสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด โอเค ข้อมูลนี้มี เก้าตัว แล้วก็มาใส่เลย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ใส่เรียงเลข เรียงเลขแบบตั้งแต่น้อยไปมาก อ่า ยี่สิบสาม สามสิบสอง สี่สิบเอ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเก้า เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด โอเค เราก็มาหาค่า โจทย์เขาบอกว่า จงหาค่า ควอไทล์ สาม เดไซล์ หก เปอร์เซนไทล์ ห้าสิบ เราหาสามตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาดู ควอไทล์ที่สาม เท่ากับมีค่าเท่าไหร่ แล้วกดคลิกที่ช่อง E แล้วก็กดตรงนี้ หรือว่าจะมาที่สูตร กดที่สูตร หรือมาฟังก์ชันเพิ่มเติมทางสถิติ แล้วก็มาหา ควอไทล์ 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 อยู่ไหนนะ อยู่ไหน อยู่ไหน อันนี้ไง ควอไทล์ เสร็จแล้วค่า quartile ก็คลิก คลิกลากตั้งแต่ข้อมูลแรกมายังข้อมูลสุดท้าย คลิกลากนะคะ แล้วก็มา quartile quartile เราหา quartile ที่สามก็ใส่เลขสามไป แล้วกดตกลง เราก็ได้ค่า quartile สามเท่ากับเจ็ดสิบสอง แล้วก็หา decile หก decile หก ใน Excel ไม่มีนะคะ จะให้ต้องเปลี่ยนเป็น percentile decile หก percentile ก็จะเป็น หกสิบ จะมีค่าเท่ากับ อ่ะ เราก็หาต่อ อ่ะ ใช้ตรงนี้ก็ได้กดแทรกฟังก์ชัน มากดตรงข้อมูลทางสถิติ เราหา percentile percentile แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกล่างแต่ช่องหนึ่งมาช่องสอง ส่วน percentile ค่า percentile จะพิเศษหน่อย เราก็เป็น percentile หกสิบ ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ หกสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ก็คือ slash หนึ่งร้อย แล้วก็ตอบตกลง ก็คือ percentile หกสิบ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง มาดู percentile ห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ คลิกที่ตรงนี้แล้วก็มาหาค่า percentile เหมือนเดิม คลิกแรกแต่ช่องหนึ่งยังช่องสุดท้าย เสร็จแล้วก็มาหา percentile ห้าสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ต้องส่วนหนึ่งร้อยเท่าเท่านั้นนะคะสำหรับ percentile ส่วน quartile คือใส่เลขไปเลย ไม่มีส่วน percentile ห้าสิบ ก็ได้ห้าสิบ ค่ะ จบแล้ว เย่ บ๊ายบาย